จงใช้ชีวิตบนความดีงาม
น้องดาว นางสาวหนึ่งฤทัยพุ่มสวัยนะคะ นักศึกษาชั้นปีที่สี่ สาขารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ซึ่งวันนี้ทางรายการก็จะได้มาพูดคุยนะคะว่าน้องดาวมีเคล็ดลับอย่างไรในการเรียนให้ได้เกรดดีๆนะคะ ซึ่งวันนี้น้องดาวก็จะมาพูดคุยกับเราในรายการนะคะ สวัสดีค่ะน้องดาว
สวัสดีค่ะ หนูก็ชื่อนางสาวหนึ่งอาทัยพุ่มสวัยนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องดาวนะคะ ค่ะ เคล็ดลับในการเรียนดีของหนูค่ะ หนึ่งก็คือตอนแรกที่ก้าวเข้ามาสู่มหาลัยแม่โจ้เนี่ย หนูได้มีเป้าหมายในชีวิตว่าเราอยากจะทำงานอะไร ก็คือตอนนั้นก็คือตั้งเป้าหมายแล้วก็พยายามมาตลอด เพราะว่าเราเคยเกิดข้อผิดพลาดในเรื่องของการเรียน เราก็ไม่อยากที่จะล้มเหลวอีกค่ะ เพราะว่ายิ่งเราทำได้ดีเท่าไหร่เราเหมือนยิ่งมีโอกาส หรือว่าทางเลือกที่จะไปถึงเส้นจุดมุ่งหมายของเราให้มากขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็สองนะคะพอหนูมีเป้าหมายและสิ่งที่หนูทำให้ถึงทำได้ดีเสมอมาก็คือความมุ่งมั่นค่ะ แล้วก็ความไม่ท้อถอย เพราะว่าหนูไม่อยากให้คนที่ว่าอยู่เบื้องหลังของหนูเนี่ยเสียใจว่าทำไม่ดีที่สุด แล้วก็ไม่อยากให้ตัวเองเนี่ยเกิดความเสียใจว่าเรายังทำไม่ดีที่สุด ถึงจะผิดพลาดก็ยังภูมิใจในตัวเองอยู่ค่ะว่าเราได้ทำได้ได้ดีที่สุดในหน้าที่ของตัวเองอะค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เกิดจากการที่เราตั้งเป้าหมาย แล้วที่น้องดาวบอกว่าเคยผิดหวังจากอะไรนะเกรดอะไรงี้ไหมคะ
ค่ะ
ที่บอกว่าเราที่ผ่านมาเรามีประสบการณ์ในการที่แบบเรียนอาจจะไม่ดีเป็นยังไงคะประมาณไหนคะ
ตอนที่หนูอยู่ในมัธยมปลายค่ะ
อ่าฮะ
หนูได้เป็นเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่ว่าเราไม่ค่อยจะสนใจการเรียน
อ๋อ
ตอนช่วงม สี่ ค่ะ ทีนี้เกิดเรื่องเรียนอย่างเช่นว่าติดศูนย์เยอะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อื ม
ทีนี้พอมาถึงช่วงชีวิตม หก เราต้องเริ่มคิดแล้วค่ะว่าเราเนี่ยอยากทำงานอะไร
อ
พอเริ่มืดูว่าเราอยากจะทำงานอะไร
ม
เราก็เริ่มเจาะดูข้อมูลนะคะว่าต้องใช้คุณสมบัติอะไรบ้าง ทีนี้เราก็มาดูกับตัวเองว่าเรามีคุณสมบัติคู่ควรกับสิ่งที่เราจะทำไหม
ค่ะ
มาคิดคิดดูว่าเกรดเฉลี่ยเราน้อย ก็เป็นความผิดพลาดที่เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ เพราะว่าทำให้โอกาสหรือว่าทางเลือกที่เราอยากจะไปมันน้อยลงตัวเลือกเราน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้หนูก็เลยต้องมาเริ่มต้นใหม่นับหนึ่งใหม่ ก็เลยคิดว่าอันนั้นถือว่าเป็นบทเรียนของชีวิตไปอะค่ะ
อื ม ค่ะก็เป็นความผิดพลาดที่เรารู้ตัวเร็วพอเรารู้ตัวเร็วว่ามันผิดพลาดจากการที่จากตัวเราที่เราสนใจแต่ว่ามันอาจจะแบบไม่ได้ทุ่มเทเต็มที่นะคะก็เลยทำให้ในช่วงมัธยมปลายใช่ไหมคะน้องดาวก็ติดศูนย์อะไรบ้างก็มีประปรายนะคะแล้วก็ในช่วงม
เป็นคนใหม่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หกที่จะต้องเข้ามหาวิทยาลัยก็ต้องแบบเอ่อ active ตัวเองมากขึ้นนะคะนี่ก็คือที่มาที่ไปเริ่มต้นจากการที่ต้องมีความมุ่งมั่นนะคะแล้วก็ล่าสุดในปีการศึกษา
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยน้องดาวมีเกรดเฉลี่ยรวมเท่าไหร่คะ
เมื่อ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ก็มีเกรดเฉลี่ยรวมทั้งสิ้น สามจุดเก้าหนึ่ง ค่ะ
โอ้โห สามจุดเก้าหนึ่ง นะคะ แล้วก็เหรียญเรียนดีนี่ได้ทุกปีไหมคะ
ค่ะ
หรือว่าปีนี้เป็นปีแรก
ได้ทุกปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
อืม ได้ทุกปีเลย ก็คือปีสอง
ค่ะ
ปีสาม แล้วก็นี้ก็ปีสี่
ใช่ค่ะ อย่างหนูนะคะ เป็นคนคำนึงอยู่เสมอว่า เคยได้ยินมาว่าเด็กเรียนอาจจะไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
ค่ะ
และซึ่งหนูก็เป็นคนค่อนข้างที่จะว่าแคร์สังคม
ค่ะ
แคร์คำพูดนะคะ ไอเราก็เลยจะต้องทำให้ตัวเองเนี่ยมีคุณสมบัติให้มากที่สุดที่พอที่จะเป็นได้ก็เลยเลือกที่จะมีทั้งศาสตร์และศิลป์
ค่ะ
ศาสตร์ก็คือว่ามีความรู้เกี่ยวกับทฤษฎีก็คือว่าเราก็ต้องเป็นในด้านปฏิบัติหนูก็เลยว่าหนูก็ต้องฝึกเพราะว่าการทำงานเนี่ยเราต้องอาศัยในเรื่องของทฤษฎีและปฏิบัติควบคู่กันไปก็เลยอยากที่จะทำกิจกรรมควบคู่กับการเรียนไปด้วย
อือฮึ อื ม ค่ะ
เหมือนว่าเราได้สร้างแบบระดับความยากขึ้นนะคะเลเวลจากเรียนอย่างเดียวและทีนี้หนูคิดว่าหนูประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนแล้วหนูก็เลยอยากที่จะไปช่วยมหาลัยค่ะหรือว่าช่วยสาขาเพราะว่าสายหนูเนี่ยเป็นนักปกครอง
อื ม ค่ะ ค่ะ
แล้วยิ่งสิ่งที่หนูไปทำเนี่ยมันควบคู่แล้วมันเหมาะที่ว่าจะเป็นประสบการณ์สามารถมีประโยชน์กับในอนาคตกับในอาชีพที่หนูใฝ่ฝันนะคะ
อื ม ค่ะ ก็คือเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์นะคะ ก็คือในส่วนของสาขารัฐศาสตร์เนี่ยมันมีทฤษฎีอะไรต่างๆอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
พอเราจำทฤษฎีได้ปุ๊บ
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะนำประสบการณ์ที่เราทำกิจกรรมต่างๆนะคะ
ค่ะ
มาบูรณาการร่วมกันนะคะ เพราะว่าข้อสอบของสาขารัฐศาสตร์ส่วนใหญ่จะเป็นอัตนัยใช่ไหมคะฉะนั้นนี่ถ้าเรามีประสบการณ์แล้วเราก็สามารถที่จะยกตัวอย่างประกอบได้มากขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีทฤษฎี ทฤษฎีเราแน่นอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
และนอกจากนี้มีอะไรอีกไหมคะ
ก็ฝึกฝนการเป็นผู้นำค่ะ เพราะว่านักปกครองก็ต้องมีความเป็นผู้นำ
อืม
แล้วก็มีความกล้าแสดงออก
ค่ะ
มีความรับผิดชอบต่อสังคม แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ที่ต้องทำกิจกรรมเพราะว่าการมีจิตสาธารณะค่ะ
อืม
จะช่วยสอนแล้วก็ช่วยทำให้เราเป็นมนุษย์ที่ว่ามีศักศักยภาพที่ดีมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของก่อนที่จะสอบเนี่ยมีเทคนิคติวยังไงกับเพื่อนบ้างคะ
ค่ะตอนแรกนะคะก่อนที่จะสอบอาจารย์เขาก็จะแบบเวลาสอนเนี่ยหนูก็จะต้องเรียนรู้ก่อนค่ะว่าอาจารย์แต่ละคนเนี่ยมีเอกลักษณ์หรือว่าเทคนิคการสอนเขาว่าเขาจะค่อนข้างที่จะแตกต่างกันไปเราก็อาศัยการจดการจดจำแล้วก็การสังเกต
อื ม ค่ะ อะฮะ
ของอาจารย์นะคะว่าอาจารย์จะเน้นตรงไหนหรือว่าอาจารย์คนนี้ชอบอะไรอะไรเงี้ยเราก็จะคอยสังเกตแล้วก็
ค่ะ
คอยจดจดบันทึกอะค่ะ
อื
แล้วก็อันไหนที่ว่าเป็นสำคัญเนี่ยเราก็จะมีการ
ม
keyword เอาไว้โน้ตเอาไว้แล้วก็ทำเขียนปากกาเป็นไฮไลท์สำคัญไว้ค่ะแล้วพอถึงเวลาเนี่ยเราก็อ่านอ่านในสิ่งที่ว่าเรายังไม่เข้าใจให้เข้าใจแล้วก็
อื ม อืม
ของหนูจะไม่เน้นอ่านหรือว่าเน้นจำนะคะของหนูจะเน้นทำความเข้าใจเพราะหนูคิดว่าถ้าหนูเข้าใจแล้วอ่ะหนูจะสามารถจำที่เหลือได้
ค่ะ อ๋อ อะฮะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าจำแต่เราไม่เข้าใจหนูจะไม่สามารถทำข้อสอบได้เพราะว่าข้อสอบของ นักปกครองนี่ส่วนใหญ่จะเป็นในการแสดงความคิด
อืม
ฟรีไอเดียอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จะเปิดกว้างหนูก็เลยจะเน้นเข้าใจมากกว่าการจดจำเพราะว่ามันสามารถทำให้เราเขียนได้มากมายแล้วก็กว้างมากขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ ก็เอาประสบการณ์จากกิจกรรมต่างๆ มาเขียนได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของ
ค่ะ
อ่า การเรียนในห้องเรียนบรรยากาศเป็นไงคะ สาขารัฐศาสตร์นี่เข้มงวดไหมคะ
เข้มงวดมีบ้างค่ะแล้วก็มี สนุกสนานบ้างเพราะว่าอาจารย์เราจะเข้มงวดเป็นบางเวลาถึงเวลาไหนที่ว่าอาจารย์เขาก็จะยืดหยุ่นให้นักศึกษาผ่อนคลายเพราะว่านัก
อืม
นักปกครองเนี่ยถ้าเครียดเกินไป เราก็จะบรรยากาศก็จะไม่ค่อยดีค่ะอาจารย์ก็จะมีให้เล่นเกมบ้างหรือว่า
อื ม
ให้แสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกับอาจารย์หรือว่าส่วนใหญ่นะจะเน้นการ
ค่ะ
present หรือก็การนำเสนอเพราะว่าอาจารย์เขาจะสนับสนุนให้พูดไมค์หรือว่าการนำเสนอหน้าชั้นเรียนแล้วก็ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนมากกว่าค่ะ
อา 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 น่ารักมากเลยนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ฟังนะคะ นอกจากการเรียนในห้องเรียนแล้วก็คือเพื่อเพิ่มทักษะให้กับนักศึกษาสาขารัฐศาสตร์เนี่ย
ค่ะ
ให้น้องๆได้ลงพื้นที่พูดคุยพบกับชาวบ้าน ที่ผ่านมาเรียนปีนี้ปีสี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีประสบการณ์ลงพื้นที่ที่ไหนที่เราคิดว่า เอ้ย มัน มันโอเคอะ เราประทับใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลงพื้นที่ที่ว่าชอบที่สุดนะคะก็จะเป็นที่จังหวัดพังงาค่ะเพราะว่าอันนั้นเป็นทริป
ค่ะ ค่ะ
เป็นทริปที่ว่าเราได้ไปกับเพื่อนร่วมชั้นเรียนนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นการลงพื้นที่ด้วยแล้วก็การสำรวจพื้นที่แล้วก็ได้ช่วยพัฒนาแล้วก็ได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอะค่ะเพราะว่าอย่างตัวหนูเนี่ยเป็นคนภาคกลางพอมาอยู่ภาคใต้แล้วเราเห็นวัฒนธรรมหรือว่าอาหารการกินที่ว่าแตกต่างเป็นเอกลักษณ์เนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ก็รู้สึกชอบเพราะว่าชาวบ้านที่นั่นเขาแบบว่ามีความเป็นกันเองแล้วเขามีน้ำใจทำของอะไรมาให้กินแล้วเขาก็มีการต้อนรับที่ดีค่ะแล้วเราก็เลยช่วยกันเต็มที่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนที่น้องดาวลงพื้นที่ที่จังหวัดพังงาไปสำรวจเกี่ยวกับอะไรคะ
ค่ะ ก็มีเกี่ยวกับ เกาะแล้วก็ การท่องเที่ยวของเศรษฐกิจเกี่ยวกับพังงาแล้วก็มี
อื ม
ช่วยเหลือตามโรงเรียนค่ะ
ค่ะ ไปพัฒนาโรงเรียนได้กับเด็กๆอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็นทริปที่ได้ไปสนุกสนานกับเพื่อน ได้ทั้งความสนุกสนาน แล้วก็ได้ทั้งประสบการณ์ อย่างที่เราทุกคนทราบนะว่านักปกครองเนี่ยมันต้องอยู่ในหัวใจของประชาชนอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยการที่มีประสบการณ์ที่ได้อยู่กับชาวบ้านคลุกคลีกับชาวบ้านก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ ต่อมาอยากจะถามน้องดาวค่ะว่าทราบมาก่อนว่าน้องดาวเคยเป็นประธานสภามหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพรด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งน้องดาวเรียนด้วยทำกิจกรรมด้วยเนี่ยมีวิธีการแบบเทคนิคในการแบ่งเวลายังไงคะ
เทคนิคของเรานะคะก็คือว่าในตารางเรียนเนี่ยมันก็คือว่าเราตอนเรียนเราก็เรียนเข้าเน้นเข้าเรียนนะคะ แล้วก็ อาจจะมีบางครั้งที่เข้าสายบ้างแต่ว่าเราต้องรู้หน้าที่ค่ะว่าต้องส่งงานวันไหนก็คือทำส่งงานทุกงานแล้วก็จะเน้นการสอบให้มากที่สุดค่ะเพราะว่าคะแนนมาอยู่ที่สอบแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
พอเสร็จตรงนี้เสร็จเราก็ช่วยเหลือ จากกิจกรรมในมอต่อค่ะเพราะว่า แล้วก็จะแบ่งโดยการที่ว่ามันจะมีวันหยุดเวลาว่างเราก็เลยนำเวลาว่างเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์
อืม
ก็เลยช่วงเย็นหรือว่าวันวันพุธวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะก็จะนำมานัดประชุมกับสาขาอื่นๆเพราะว่าจะได้รู้จักเพื่อนๆสาขาอื่นด้วยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็ไม่ได้กระทบการเรียนนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าน้องดาววางเป้าหมายหลักก็คือเรียนต้องมาก่อน ไม่ว่าจะยังไงอาจจะมีบ้างที่เข้าเรียนสายแต่ว่างานทุกชิ้นต้องส่งอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของการเป็นประธานสภามหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
น้องดาวได้ประสบการณ์จากตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ได้รับการเป็นผู้นำ
อือฮึ
จากกว้างขึ้นจากตอนแรกได้มีความรับผิดชอบแค่ในสาขา
ค่ะ
ทีนี้เราก็ได้รับเป็นคูณสองคูณสามเข้ามาก็
อืม
เหมือนว่าเราได้เพิ่มหน้าที่ของเรามากขึ้น
ค่ะ
เราก็จะต้องสิ่งหนึ่งเลยนะคะการรับฟังความคิดเห็นของผู้ผู้อื่น
ค่ะ
การเป็นผู้ฟังแล้วก็ผู้นำผู้ตามที่ดีเนี่ยเราได้เรียนรู้หมดแล้วเราก็จะได้รู้วิธีการวางตัวการปรับตัวทำให้หนูได้รู้มากขึ้นว่าเวลาอยู่ตรงไหนเราสมควรทำตัวยังไง
อืมอืม ค่ะ
อยู่ตรงนี้มันจะจะทำตัวเหมือนเดิมทุกครั้งที่อยู่กับทุกที่มันมันไม่ใช่มันจะสอนให้เราว่าเราต้องอยู่ให้เป็นแล้วเราก็ต้องมีการคิดก่อนพูดเสมอแล้วก็อย่าใช้อารมณ์เป็นหลักต้องมีเหตุผลในการตัดสินใจมีความเป็นกลางให้มากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ น่ารักมากเลยนะคะคุณผู้ฟัง จากที่ฟังแล้วมันทำให้เรารู้ว่าน้องดาวเป็นคนที่มีจิตสาธารณะ ถึงแม้ว่าพี่สายเองไม่ได้อยู่ในงานที่เป็นงานกิจการนักศึกษา
ค่ะ
แต่ก็มีช่วงเวลาสั้นๆบางช่วงเนาะที่เราได้ ทำกิจกรรมด้วยกันอะไรประมาณนี้ เหมือนวันพ่อวันแม่อะไรอย่างนี้ที่จะต้องพาน้องๆไปทำกิจกรรมร่วมกันที่อำเภอ ก็จะมีน้องดาวนี่แหละเป็นแกนหลักพาเพื่อนๆพาน้องๆไปอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของเอ่อประสบการณ์ที่ได้จากการที่ทำงานนะคะ น้องดาวก็จะเรียนรู้ในเรื่องของการเป็นผู้นำการอยู่กับเพื่อนๆสาขาอื่นๆด้วยนะคะ เอาล่ะในช่วงท้ายรายการ น้องดาวมีความใฝ่ฝันแบบในอนาคตอยากจะทำงานประมาณไหนคะ
อยากจะทำข้าราชการนะคะ
อืม
เพราะว่ามีความมั่นคงที่ว่าใครๆก็รู้กันอยู่แต่ว่าส่วนตัวหนูอยากทำสองอาชีพอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทำข้าราชการแล้วก็ควบคู่ไปกับธุรกิจที่บ้าน
ค่ะ
เพราะว่าจะได้เป็นการหารายได้เสริมข้าราชการที่หนูพูดก็คือนักปกครองท้องถิ่น
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คือเราจะเอาตามอำเภอของเราก็อาจจะเป็น
อา
ปลัดอำเภอหรือว่านายอำเภอหรือว่าถ้าเกิดไม่ได้ก็อาจจะเป็นผอของกองต่างๆหรือว่าหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะความหวังของหนูที่ตั้งเป้าหมายไว้
อื ม ค่ะ ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นธุรกิจส่วนตัวที่บ้าน บ้านน้องดาวทำ ทำเกี่ยวกับประมาณไหนคะ
มีสวนบัวค่ะมีการค้าขายเกี่ยวกับดอกดอกบัวแล้วก็มี
อืม อยู่ที่จังหวัดอะไรคะ
เพชรบุรีค่ะอำเภอชะอำค่ะ
เพชรบุรี ค่ะ
แล้วก็มีห้องพัก
อ่า
ค่ะเป็นเป็นห้องพักหรือว่าบ้านเช่าอะไรงี้คือสิ่งที่หนูอยากทำเพราะว่าเวลาเราไปทำงานนี่เราสามารถจะ มันเป็นอาชีพที่ว่ารายเดือนนะคะแล้วบัวนี่คือว่าเราไม่ต้องลงทุน
ค่ะ ค่ะ
ไม่เน่าไม่เสียคือขายได้ตลอดเรื่อยๆ
อื ม
ไม่ต้องลงทุนอะไรมากแล้วมันก็ไม่เสียอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเหมาะ
อื ม
เหมาะกับสิ่งที่วางแผนไว้ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องดาวนะคะน้องปีสี่นะคะ
ค่ะ
เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆค่ะ แล้วก็มีความฝันที่แบบโอ้โห ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ เป็นข้าราชการ ฉะนั้นเนี่ย เมื่อจบไปแล้วเนี่ย ก็คือ อ่า อาจจะไม่ได้เป็นในทันที แต่เราสามารถที่จะอ่านหนังสือแล้วก็สอบไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทำธุรกิจช่วยที่บ้านประกอบกันไปด้วยนะคะ แล้วก็ในช่วงท้ายรายการมีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆ หรือว่าน้องๆที่กำลังเรียน แล้วก็อยากจะเรียนให้ได้เก่งๆเหมือนเรา หรือบางทีไม่จำเป็นที่จะต้องเก่งมาก แต่ขอให้ผ่านในระดับที่มันอยู่ได้อะค่ะ
ค่ะหนูไม่ได้อยากจะสอนให้ทุกคนต้องเรียนได้เกรดสูงๆนะคะแต่อยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนนึกว่าตัวเราเนี่ยอยากเป็นอะไรเรามีจุดดีจุดเด่นมีความสามารถตรงไหนอยากให้ทุกคนงัดออกมาแล้วหากันให้เจอพอเจอแล้วอยากจะให้ทุกคนพัฒนาและอย่าหยุดพัฒนาทำให้ดีที่สุดจนกว่าจะประสบความสำเร็จและอยากให้ทุกคนนะคะทำให้ดีที่สุดเพราะว่าวันหนึ่งเวลาผ่านไปเราจะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลังกับสิ่งที่เราไม่ได้ทำอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ น้องดาวนางสาวหนึ่งฤทัยพุ่มสวัยนะคะ ซึ่งปีนี้ก็ได้รับเหรียญเรียนดีนะคะ จากพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ซึ่งรับจากท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วีรพลทองมานะคะ ขอบคุณน้องดาวมากๆที่มาแบ่งปันประสบการณ์ในเรื่องของการเรียนให้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยมีความมุ่งมั่นต่อไป จะได้ไม่เสียใจในสิ่งที่เราไม่ได้ทำนะคะ วันนี้ขอบคุณน้องดาวมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
จงใช้ชีวิตบนความดีงาม